เดี๋ยวของนะ
อืม เกินไป
สอบเป็นหมื่นสองหมื่น
อิหยัง
อัน
อันบอกบอน
มักแตงหันไหม มักบวบ
กระสอบอันจะบอกมาเนี่ยอันอันยังก่อนเจ้าเจ้าของหอมยี่นี่เด้อ
เอออะไรอีก
คอยไปเอากันถุงปุ๋ยกระสอบมาใส่ขิงว่า
มันเป็นตาชั่งแท้ ยืนอยู่นำยังมาเว้าพื้นกันอยู่
ยาย บอสแล้วยังกินเข่าวละแหม่
ไม่ยายายาอันเจ้าของบ้าน
อย่าไปกิน เออ เจ้าของบ้านกินได้ เรากินก่อนพระบ่ได้เดะ
ครับผม กินได้อยู่บ่ครับ
กินบ่ได้
กินบ่ได้ พระบ่ทันมา
ให้พามาคนห่วย
ให้พระมาก่อน
พอคลัม
โอ้ แบ่งมาอยู่ แบ่งมาอยู่
เอาบ่เจ้าของบ้านกินได้
ยายปวง
พอคลัมกับคลัมนี่เจ้าก็ได้
อ่ะ นี่ ไปเมื่อกี้พี่ลูก
เป็นบ้าถึงหาไปพระยุทธผู้นี้ลี
ฮะ
บ่ได้บุญดอกถูกันใช่อีหลี
ก็
ขึ้นอยู่
จองปากจองคำแล้ว
คอย คอยบอกว่าถือมากินเนาะ
ไม่เห็นเก๊กินคักแต่คนแม่
บ่แม่น
บ่แล้วว่ากินแต่ละเสียซ้ำแมวดมนี่แต่ว่าหวงความ
อืม
แม่น
กินนี่
อืม
คอยกินคอยกินดูแต่ว่าคอยกินหน่อยบ่
อืม
เออ
กินกินกิน ไปกินหน่อยยงหน่อยอย่างให้เรากินนิดเดียว
กินจนอ้วน
แต่ว่าอัน
นี่แหละผู้ที่วันกินหน่อยใครอ้วนผู้จะบอกข่อยข่อยเอื้อนเด้
เออ อายุมันหลายล่ะ
แต่คำเข่าข่อยคำหนึ่งนี่ข่อยทอนไว้ตุ่มนี่ข่อยอิ่ม
โอ้ย คำข้าวส่ำน้อยบักตูมซะสิท่าปั้นมันบาดนี้ ก็สิโพดโพ
คุยก้อยกุ้งนี่เจเดียวเบิดเลยแม่บ่ได้คุยดอกจำเบ้แม่ครับถวยว่าดีแม่
อืม ผู้เฒ่าคุยกันพี่น้อง ยามมื้อเช้าผู้เฒ่านั่งคุยกันก็สิประมาณนี้แหละ
โอ้กินฮอดบักตุ่มอยู่หน้า
เนี่ย
ต้มโลเด้ต้มต้มต้มหมู่บ้านแรง
อืม
ว่าเห็นเคาะแล้วว่าเดี๋ยวนั้นบ่ายเขาลืมแม่ บ่บวชว่าขันต้มแล้ว พระเอกเกมมันหลายปานใดล่ะ
อืม
มันหลายปานใด ขึ้น
แต่ แต่ของหลอดที่แล้วก็บ่ทันได้นับบ่ทันได้แกะ บ่ต้องถามเพิ่นดอก
หาหา
ไป
เอาเอาพี่น้องเดี๋ยว
ไปแม่
ว่างได้แล้ว
มันบ่ทันมัน
มาจันโตซอยกันเร็ว
ข้อยยกบ่ได้ข้อยปวดแขน
ได้โพด
ข้อยปวดแขนเอ้า
มันหำหนักก็โตขึ้นยกได้ หำเจ้าของ
ก็สิไปหาหมออยู่นี่
อาทิตย์ก็ว่างอยู่นี่ ตั้งไปพุ่นอ่ะ ตั้งไปพุ่นแล้วหันไหนไปพุ่น
ทีมงานเสียขาวเขากินได้
ก็เล็กตากก็ได้ดอก
ค่อยมาคนตัวค่อยว่าน้ำมาถ่ายคลิปดิ
นั่นล่ะเอาเบิดนั่นล่ะเจ้า โอ้ย สมกับไถนา สมกับเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอยู่ดอก เออ ขอบคุณ เอ้า เดี๋ยวข้อยนำติดตามเจ้านี่ล่ะ
มื้อนี้เพิ่นม่นต์พระบ่ได้ม่นต์ฤาษีเพิ่นว่า แมนแมนยกเก้าอี้ครับ
อืม
แมนแมนยกเก้าอี้ครับ
โอ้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 
กำลังสีแดงย่องเนาะ
พอละพอละ พอแล้วนี่ก็หลายแล้ว
เข้าไป
พอแล้ว ผู้ใด พอแล้ว
เย็น
หลายเลยเด้นี่
เป็นระยะห่างเนี่ย
แม่น ทำนี่ก็พอแล้ว ผู้ใดสิอยู่เขาหนีเมื่อเบิดแล้วเหลือแต่เจ้ากับข่อยเท่านั้นตัว
เอาหลายเด้อบุญได้หลายเด้อเจตนาสมมุติใจได้หลายเด้อ
อืม
เบิ่งหน้าผู้เสิร์ฟโหลดเอาเบิ่งหน้าสาวเสิร์ฟแต่ละสาวโหลดเอา ตายยังฉ่ำ
เข้าไป
ปาดหลวงพ่อเรามาเห็นหน้าแล้วก็สิบ่กินเด้เนาะ
ตั้งเวลาตั้งเบิดหมด
เอาตั้งเบิดจั่งใดบุรถมันสิออกได้
เรียนลงทงไปพุ่นล่ะ
เอารถเจ้าเด้อแล่นลง
รถมันลงช่วงต่ำ
เอามาหมด
เบิดคือสิมีหม้องตั้ง โอ้ยย้านแต่แอวส้นเนาะเอาทีละสี่โตคั่นน่ะ
แล้วเบิ่งสันปันเล่มโบกโอ้บรรลุ
โอ้ เอาเอาซ่อนซ่อนให้ยายปวงซ่อนให้ยายปวงก็
ลามาแม่เอาเอามาใส่กันเรื่อง
บ่ละใช่มึงอย่าไปหลงลมคนป่านนั้นย่างกลับไปเดี๋ยวนี้
ตัวแบบตัวที่เสียเขาที่เสียเฮาที่เสียเด็กน้อยที่เสียผู้เฒ่า
เอาลองเบิ่ง มึงเสียอ้ายหรือเสียผู้ใดบัด
ยกใส่บ้านเฮาบ่ยกยกใส่บ้านเฮาเฮ็ดเฮ็ดหน่อยกันยกใส่บ้านเฮา ยกใส่บ้านใส่บ้านโอ้ยยกผู้เดียวยกใส่บ้านเฮา
<laughs>
เอาอีแบบไป
เอาทีละเอา
ยกใส่บ้านยกใส่บ้านมา ไปยกได้ปะเนี่ยไปดู
มึงเสียไผบาทเนี่ยเอาเสียไผบาทเนี่ยเอา <laughs> ง่ายๆบ่มักเนาะ โอ้
โอ้ป้าผมรักโกกรักป้าไปลำบาก
นะ
นี่ทำไมแค่แค่เลย
โอ้ยมันหยังอีกอันนี้ก็ได้ มาฉุนแท้ โอ้ยฟงดงจะรถเขาอยู่
เดี๋ยวรถก็ถึง
ไปไป
อยากก็คืน
แม่อันนี้พระใช่ไหมคะ ค่ะตักตักใส่ให้ค่ะ
ไปเสียหน้าก่อน
การใช้ยังหาผ่านเจ็บเจ็บ
สิไปไสดูนี่ รถมันก็แดดตัวหั่น ฮะ
ว่างแท้คือใส่
ไปเช็ดห้องน้ำพุ่นไป หาเช็ดหน้าเช็ดตาก่อนพี่น้องนะครับ
ข้างหน้าบ่
เช็ดแล้วบ่ไหวเด้
อย่าหลวงพ่อตกใจ
อืม ย้านหลวงพ่อบ่กินข้าวนำ ใช้ละเงินทอนนั่น
เออ
บ่ได้ให้ไปเบิดพอพันปานนั้น
โอ้ถ่วงมาอยู่เลย
โอ้ จักบาทซื้อนั่น
พันกว่าเนี่ย
ค่านั้นเท่าใดก็
สองร้อยหกสิบ
เอาไปห้าสิบพอ
ได้
ล้างหน้าล้างตาก่อนพี่น้องนะครับ แต่อันแนวเสร็จ
เนี่ย
คือว่าโอ้ยอันนั้นมันครีมทาผิวตัวนั้น
มันก็เซ็ตออกกันนะ
โอ้ย เฮ็ดทั่วทีปทั่วแดนหลายอีก
เอาก็อดอันที่ถ้าพี่มันก็เซ็ตได้เลย อ๋อบี
ไว้มันก็เก่าโพด
บ่ได้ใส่เกินเนาะ
มึงเนี่ยพี่น้อง โอ้
นั่นดินี่นี่แม่คนเซ็ตตัวนี้เลย
จักอี จักอีหยังเนี่ยไหลเข้า
ก็เซ็ตดีแม่สิตาให้มันยังออก
ใส่ออยนี่ล่ะเช็ด บ่ได้ดอก หน้าคือบวมบ่เซาวะ หลงฮักงามงอน ขออนุญาตเช็ดหน้าก่อนพี่น้อง
บวม บวมบ่เซาก็สิเป็นเบาหวานตัว
อืม เอาตอนอันบ่ทันเช็ดหน้ามันคือขาวพอเช็ดออกแล้วหน้ามันคือแหล่
ตัวผู้บริ
ฮะ ไปมื้อแลงหรือไปมื้ออื่น
จะไว้ยามใด
เราบ่รู้นำโตเราบ่ได้ขับเด้โตเด้ขับ
เอา บ่ครับก็สิบ่นั่งคุยกันบ่
บ่ดีอยู่เนาะนอนตั่ว เจ้าของบ่ได้ลำสอดจงสอดแจ้งนำเขาแหม
ไปยามใด
ฮะ
นอนตื่นขึ้นค่อยค่อยๆได้บ่
นอนตื่นขึ้นอิหยังอีกบ่ไปก็ไปโลดแหล้ว โอ้ยเช็ดหน้าก่อนพี่น้องโอ้โอ้โทรศัพท์ โทรศัพท์เกือบหลุดมือ โอ้ยเช็ดแรงก็บ่ได้เจ็บ จักหน่อยพระมาก็สิแล้วอยู่ดอกงานจักเก้าโมงสิบโมง
ปานนั้นติ นี่สิ โลชั่นกับออยนี่อันนี้มันออกดีวะ
บ่รู้ล่ะตัวใช้อิหยังหั้น
ใช่นี่แล้วโลชั่น
บ่เคยเอาโลชั่นเช็ดเนาะ ตัวบ่ได้ลงหนาคือเราเนาะ
เดี๋ยวหนาเถอะ
หนากว่าติ
มันเหยียบล้มลงเลยบุบเครื่องที่แข้งหมดเลย
<laughs> หลุมลงพื้นเลยรองพื้นแล้วบ่
อืม เคยอยากกินต้มปะ
อืมเช็ดหน้าพี่น้องเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะพี่น้อง อืม เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับนะครับอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปครับนะครับ เช้านี้ก็ไล่ถ่ายนั่นถ่ายนี่มา อืมเดี๋ยวนี้คลิปบ่ค่อยได้เฮ็ดปานใดนะครับเดี๋ยว ให้สมองโล่งๆซะก่อนเดี๋ยวจั่งสิเฮ็ดคลิปรัวๆคือเก่านะครับ ช่วงนี้ก็ถือซะว่าเป็นช่วงพักผ่อนพร้อม <laughs> เดี๋ยวพ้อกันลงเทพครับพี่น้องนะครับสิบถึงยี่สิบนะครับอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงออนทัวร์กรุงเทพมหานครเฮา นะครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับขอบคุณ ที่ให้กำลังใจให้ความรักความแพงมาตลอดครับพ้อกันคลิปหน้าครับอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับพี่น้องครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ